มาแล้วอุ้ย
นั่นจะว่าเบิดบ่
จุดจุดนี่ สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้จะพามาเบิงแม่หมู แม่นี่มีลูกให้แต่ละคอกนี่โอ้ยพี่น้องจะเป็นเป็นตาอ่อนซ้อนค่ะ คอกนี่ให้สิบสามตัว ก็สิว่าสุดยอดจังไดบ่พี่น้อง แม่นี่ให้ลูกบ่ต่ำกว่า เอาสิบเอ็ด สิบสองขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคอกนี่พิเศษสุดๆก็คือ สิบสามตัวพี่น้องเอ้ยมีเกินเต้านมแม่มาอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ยจะเป็นเจ้าของเพิ่นเลี้ยงดีคักเด้อพี่น้องนี่ล่ะเวลาเฮาเลี้ยงหมูเฮาบ่จำเป็นจะต้องมีหลายแม่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าทุนเฮาบ่ถึงเฮาอย่าไปเลี้ยงหลายตัวเอาแค่สี่ตัวห้าตัวแล้วบำรุงดีๆเลยเวลาเขาตั้งท้อง คือให้เขากินเต็มที่เลย แล้วบัดทีนี้เวลาเขาออกลูกให้เฮานี่เขาสิได้หลายตัว คือจั่งหมูแม่นี่ ป้าเพิ่นซื้อมาในราคา เจ็ดพัน หรือแปดพันนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าก็คือคืนทุนให้เพิ่นตั้งแต่คอกให้ คลอดให้คอกแรก เพราะว่าตอนที่ซื้อมาตอนแรกนะมันยังอยู่ในราคา เจ็ดร้อยบ่หมายถึงลูกหมูน้อยนะจ๊ะลูกหมูน้อยสามโลครึ่งมันยังอยู่ในราคาเจ็ดร้อยตั้งแต่ เว้ามานี่ตั้งแต่สองปีที่แล้วเนาะพี่น้องแต่แต่ราคาหมูหกร้อยเจ็ดร้อยมันคืนทุนให้เพิ่นตั้งแต่คอกแรกเลยพี่น้อง แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เลี้ยงมาเนาะก็หันตกลูกให้เพิ่นได้ประมาณ น่าจะสามสี่คอกแล้วล่ะ โตอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยจะแม่นเราเลี้ยงหมูดีค่ะแล้วจะให้กินต้มผักแล้วก็ต้มข้าวแล้วก็ใส่ห้ำเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่มีหลายโตเพิ่นก็สามารถจะต้มข้าว ให้กินทุกคาบได้ ไปเปรียบเทียบอย่างคนที่เลี้ยงเป็นฟาร์มใหญ่หลายๆเนาะพี่น้องมันก็บ่สามารถสิต้มข้าวให้เพิ่นกินได้เพราะว่ามันหลายโต มันก็มีปัจจัยหลายอย่างหลายแนวเวลาเราเลี้ยงหมูเราได้เฮ็ดนาบ่ ถ้าเกิดว่าเราบ่ได้เฮ็ดนา มันก็ยากลำบากในการที่เราสิเจียดข้าวที่เรากินมาต้มข้าวให้เขา ถ้าเกิดว่าจะซื้ออย่างเดียวก็บ่ได้อีกเด้พี่น้อง มันก็จะต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างในการเลี้ยงหมูเพื่อที่ว่าเราจะมีอิหยังให้เขากินเสริมบ่ ป้าที่เราเลี้ยงอยู่นี่นะเพิ่นเลี้ยงแค่ สองแม่แล้วก็มีแม่หนึ่งอีกแม่ที่เพิ่นขุนขึ้นมาใหม่ลูกหมูเจ้าของนั่นนะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นข่อยสะออนแม่หมูแม่นี่ให้ลูกดีแฮงจ้ะนี่ อุ้ย ออกง่ายพร้อมเด้ เจ้าของเพิ่นน่ะบ่เคยได้เฮ็ดคลอดให้มันดอกพี่น้องมีตั้งแต่มันออกเองแล้วเพิ่นก็ค่อยมาเห็น นั่นนะเพิ่นก็ค่อยมาเห็นตอนที่มันออกแล้วจังซี้นะจ้ะพอดีพอดีนั่นคอกนี่นั่น อันอันไปเล่นนำเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยว่ามามามาเบิ่งหมูป่าดูมันใกล้สิออกไปพี่น้องเอ้ยออกได้สามตัวสี่ตัว แม่หมูตัวนี้ เวลาคลอดลูกนี่ สิบ่ย่างเด้ แม่หมูนี่สิมีอยู่หลายอย่างหลายประเภท แม่หมูอีกประเภทหนึ่งก็คือสิยืนออกลูกเลย ยืนเบ่งออกลูกลูกตกเป๊ะเป๊ะลงมาเลย แล้วก็มีแม่หมูบางตัวก็คือจะนอนเป็นระเบียบเรียบร้อยสิบ่ย่างเพ่นพ่านนะจ๊ะจะคือนอนอย่างเดียว นี่ออกลูกง่ายจ้ะลูกเพิ่นก็มีตั้งแต่ตัวใหญ่ๆดำปึ๊ดเบิดซุตัว บ่มีลายแตงกวา เลยมีก็แค่สอดนิดเดียว พื้นสีผิวก็คือหมูดำ บาดที่นี่เวลาเพิ่นเลี้ยงลูกน้ำนมนั่นดีดีเด้อจ้ะน้ำนมนี่ดีเลี้ยงลูกนี่ยังบ่ถึงเดือนดอก สิประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามื้อนี่ก็คือน้ำหนักนี่ถึงแล้วสามโลครึ่งก็คือสามารถสิจับได้เลยแล้วเวลาป้าเราเลี้ยงนี่นะบ่จ้าฟาร์มเราเนาะ เราจะบ่เอาลูกหมูน่ะออกนมแม่เลยเราเฮ็ดได้เด้จ้าพี่น้องเป็นหยังเราคือเฮ็ดได้ เพราะว่าแม่หมูเรามันเลี้ยงลูกปัวเลี้ยงลูกใหญ่ มันบ่คือแม่หมูเฮาเด้ แม่หมูเฮาบางตัวนี่น้ำนมบ่ดีเลี้ยงลูกบ่ใหญ่ เลี้ยงให้ให้กินนมแม่ไปประมาณเดือนกว่า ลูกก็ยังน้อยอยู่ได้น้ำหนักยังบ่ถึงเฮาก็จำเป็นจะต้องเอาออกนม แต่ว่าป้าที่เราเลี้ยงนี่คือเราขุนแม่มันนี่ดีแฮงพี่น้องให้กินดีต้มข้าวใส่ผักแล้วก็ใส่ห้ำเนาะ หมูก็คือได้กินซ้ำนี่ก็คือสุดยอดแล้วเราก็เลยบ่จำเป็นจะต้องเอาออกนมแม่สมมุติว่าได้เดือนหนึ่งจับปึ๊บ ก็คือ ให้แม่ค้ามาเอาเลย มันก็ง่ายสะดวกสบายได้จ้ะบ่ลูกหมูเนี่ยจะบ่ได้ซื้อดอกนมเทียมแล้วสิบ่มีการซื้อนมเทียมมาให้ลูกหมูกินเลย เพราะว่าเราบำรุงแม่มันดี นี่ล่ะจ้ะการที่เราบำรุงแม่มันดีมันก็ให้ลูกกับเฮาดีอุ้ยก็คือเบิ่งพี่น้องเอ้ยมีนมอยู่สิบสองเต้าแต่ว่าให้ลูกมานี่สิบสามตัว อีกตัวหนึ่ง <laughs> เราบ่แยกไปเลี้ยงเด้อจ้ะเราให้เราให้อ่าพี่น้องใกล้เคียงกันนั่นล่ะเอาไปเลี้ยงอีกตัวหนึ่งเราก็จงไว้แค่สิบสองตัว นี่ล่ะมันก็เป็นผลพลอยได้ของเฮาดูแลเขาดีเนาะจ้ะมันก็เปรียบเทียบใส่บ่ได้เนาะฟาร์มใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงหลายอาหารมันก็บ่ทั่วถึงจังซี้นะจ้ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้ะสำหรับผู้ใดที่มักที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า